เป็นผลการปฏิบัติของ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามฟอกเงิน นะครับของตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งผมได้ ให้ท่านรองกรมบินสิงห์ขาวท่านรองผู้การเนี่ย มาช่วยดูแล โดยได้รับแจ้งจากสายลับนะครับ ซึ่งขอสงวนนาว่าจะมีการลักลอบส่ง ยาเสพติดยาบ้า ในพื้นที่โกกพระนะครับ ซึ่งในคืนวันที่ยี่สิบเก้าคือวันที่ที่ผ่านมาเนี่ย คืนวันที่ยี่สิบเก้าก็ตีหนึ่งก็เข้าที่สามสิบแล้ว ก็ตามสายข่าวแจ้งมาก็พบว่าข้อมูลก็จะมีผู้ต้องหาที่เราจับกุม นะครับดำเนินคดีเนี่ย นะ นายไพรัตน์เนี่ยนะครับได้มายังจุด ที่ซุกซ่อนยาเสพติด เรียกว่าเป็นจุดนัดหมายที่มารับยา ภายหลังก็ทราบว่ามียาบ้าจำนวนถึง แปดหมื่นสามพัน เม็ด นะครับอยู่ในกระสอบซุกซ่อนอยู่ นะเพื่อจะนำไปส่ง ยังลูกค้าต่างๆ ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ย เมื่อปี ราวๆปี ห้าสาม ห้าสี่ เนี่ยก็ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้ว